Good morning, everybody. Today teacher to present about อ่านะคะสำหรับวันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในระดับชั้น ป .สาม นะคะ โดยคุณครูกิติมาพรหลักทรัพย์นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูมีเรื่องที่จะนำเสนอนะคะอ่าเกี่ยวกับเรื่องของ ask your best friend นะคะ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนนะคะ ให้นักเรียนสอบถามข้อมูลของเพื่อนนะคะอ่าทีนี้ข้อมูลเนี่ยนะคะ มีคำมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าข้อมูลของเพื่อนเนี่ยก็คือคำว่า name ใช่ไหมคะอ่า name ก็คือชื่อใช่ไหมคะอ่าตรงนี้นะคะให้เราถามชื่อของเพื่อนใช่ไหมคะ ต่อไป class ก็คือชั้นใช่ไหมคะ ชั้น ชั้นที่เราศึกษาอยู่ เช่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นะคะ ต่อไปค่ะ age age ก็คืออายุนะคะอ่าถามเกี่ยวกับอายุ ต่อไปเอ่อ favorite color favorite color ก็คือสีที่ชื่นที่เพื่อนชื่นชอบนั่นเองนะคะอ่าถามถึงสีที่เพื่อนชอบนะคะ ต่อไป favorite food favorite food ก็คืออาหารที่ชอบนะคะ อาหารที่ชอบ ต่อไปค่ะ favorite hobby favorite hobby ก็คืองานอดิเรกที่ชอบนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ telephone number telephone number ก็คือหมายเลขโทรศัพท์นะคะอ่าทีนี้ เอ่อในการถามเนี่ยนะคะ <coughs> การถามชื่อใช่ไหมคะ การถามชื่อเพื่อนเนี่ยนักเรียนทราบไหมคะว่าถามว่าอย่างไรนะคะ การถามชื่อก็คือ what is your name นั่นเองใช่ไหมคะ What is your name นะคะ ถามว่าชื่ออะไรใช่ไหมคะอ่าต่อไป class ใช่ไหมคะอ่า class ก็คือถามเกี่ยวกับชั้นเรียนใช่ไหมคะอ่าว่าอยู่ห้องไหนนะคะ ต่อไป age ก็คืออายุใช่ไหมคะ ถามว่า how old are you How old are you นะคะ ถามว่าอ่าคุณอายุเท่าไหร่นั่นเอง เวลาตอบเพื่อนตอบว่า I am จุดๆ เช่น I am ten years old I am nine years old นะคะ ต่อไปค่ะ favorite color ใช่ไหมคะ favorite color เนี่ยก็คืออะไรคะ สีที่ชื่นชอบใช่ไหมคะ เวลาถาม What is your favorite color? What is your favorite color? อ่า คุณชอบสีอะไรนะคะ เวลาตอบก็คือ my favorite my favorite color is อ่า เช่น yellow. My favorite color is pink. อ่า นะคะ เราก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเอ่อ favorite food ใช่ไหมคะ อ่า นะคะ เวลาถามก็คือ What is your favorite food? What is your favorite food? เวลาตอบก็คือ My favorite food is uh, fried rice. My favorite food is uh, hamburger. โอเคนะ อันนี้เราก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนแล้วนะคะ ต่อไป favorite hobby uh, What is your favorite hobby? What is your favorite hobby? อ่า คุณชอบงานอดิเรกอะไรนะคะ อ่า เวลาตอบนะคะ My favorite hobby is uh, uh, playing football. อ่า ฉันชอบเล่นฟุตบอล My favorite uh, my favorite hobby is uh, reading book. อ่า อ่านหนังสือนะคะ ก็ว่าไปนะคะ ต่อไป What is your telephone number? What is your telephone number? อ่า หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไรนะคะ อ่า The telephone number is นะคะ ก็บอกไปนะคะ จุดๆว่าหมายเลขของเราเนี่ย อ่า หมายเลขโทรศัพท์อะไรนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูนะคะ ฝากใบงานไว้นะคะ ก็คือ name อ่า มาดูตัวอย่างนะคะ ในแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำนะคะเอ่อ name นะคะ ก็คือชื่อนั่นเองนะคะ ก็ให้เติมไปนะคะ ชื่อเพื่อนเนี่ยชื่ออะไรนะคะ อันนี้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยปรับเปลี่ยนนะคะ ให้นักเรียนเติมชื่อของตัวเองนะคะ ลงไป เพราะว่าตอนนี้เรายังเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ เรายังไม่ได้เจอเจอ เรายังไม่ได้เจอเพื่อนในห้องนะคะ เดี๋ยวให้น้องเนี่ยนะคะ ใส่ข้อมูลของตัวเองลงไปนะคะ uh, name ก็คือชื่อของเราใช่ไหมคะ class ก็คือห้องใช่ไหมคะ ห้องเรียนก็คือ สามทับหนึ่ง สามทับสอง ก็เอ่อ three slash one อะไรก็ว่าไปนะคะ ต่อไปอายุใช่ไหมคะ ก็เติมมานะคะ สีที่ชื่นชอบนะคะ favorite color favorite food favorite hobby telephone number นะคะ ให้เราเติมลงไปนะคะ ในนี้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เอ่อ งานนะคะที่คุณครูสั่งเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ที่คุณครูให้ดูตัวอย่างเนี่ย งานจะอยู่ในหนังสือนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ Express หน้าที่ สิบแปด นะคะ ให้มันจะมีเป็นใบงานอยู่นะคะ หน้าตาเป็นแบบฝึกหัดเหมือนในหน้านี้เลยเหมือนของคุณครูนะคะ ให้น้องทำในแบบฝึกหัดนะคะ หนังสือ Express หน้าที่ สิบแปด นะคะ มันจะเป็นใบงานให้เราทำอยู่นะคะ ทำลงไปในใบงานนั้นเลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ให้น้องทำแบบฝึกหัดนะคะ โชคดีนะคะในการทำนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอนะคะ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ goodbye แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ